จ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาแกงปลาคือเก่าเนาะ ใส่เครื่องแกงแล้ว เครื่องแกงก็มีตะไคร้ หอม ข่า พริก กระเทียมเนาะ ตำสิแกงปลาใส่หน่อไม้ส้มมื้อนี้ ใส่เกลือลงไปจ้า แกงหน่อไม้ส้มสิบ่ใส่ปลาร้าเด้อค่ะ เพราะว่ามันเค็มอยู่แล้ว ใส่เกลือนิดหน่อย หม้อเดือดแล้วจ้า ปลาลงไปค่ะ แกงบ้านๆ เฮาค่ะ แกงกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ รอให้หม้อเดือด รอให้ปลาใกล้สิสุก บ่มีหยังหลายค่ะ แกงบ้านๆ ง่ายๆ เครื่องก็บ่หลายเนาะ เครื่องแกงก็ธรรมดาปกติ แกงใส่หน่อไม้ส้ม ใส่ผักอีตู่ นึ่งข้าวเหนียวไว้แล้ว ไผสิกินนำมาเด้อ ผงชูรสใส่ครึ่งช้อน โยเกิร์ตคือเก่าค่ะ ช้อนโยเกิร์ตเล็กๆ เพื่อความนัวเนาะค่ะ ขาดบ่ได้ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย คือเพิ่นว่าเนาะ อันนี้เอาแซ่บหน่อย เพราะว่ามันหม้อน้อยเนาะ บ่ได้แกงหม้อใหญ่ หม้อปลาสุกละ เอาหน่อไม้ส้มลงเลย หน่อไม้ส้มก็เฮ็ดเองนี่ล่ะค่ะ เฮ็ดไว้ตั้งแต่ยามฝนพุ้น มันยังงามขาวคือเก่าอยู่ น้ำก็บ่ขุ่นบ่หยังค่ะ ใสงาม ปลาก็ล้างใส่เกลือใส่แป้งมันอย่างดี สะอาดค่ะ ลงให้หม้อเดือดแป๊บนึง เดือดแล้ว เดือดแล้ว น้ำปลาเติมนิดนึง เบิ่งกลิ่นมันคือว่าจางจักหน่อย ชิมเบิ่งกันเด้อ บัดนี้แซ่บบ่ ชิมหน่อย ชิมหน่อย อร่อยหรือยัง แซ่บแล้วจ้า แซ่บแล้ว ใส่ผักอีตู่ลงไป หรือใบแมงลักนั่นแหละค่ะ ใบแมงลักก็เก็บเอาอยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะ บ่ค่อยได้ซื้อหยังดอก นอกจากสิอยากแนวอันอยู่ตลาดเนาะ เฮาปลูกไว้ เฮาเฮ็ดไว้หมด อิหยังก็ได้ อยากหยังก็กินอยู่นี่ วนเวียนกินอยู่นี่ล่ะ ในพื้นที่อันนี้ล่ะ มาเด้อ ตักเสิร์ฟแล้วเด้อ บัดนี้ แกงหน่อไม้ส้มหอมๆ ขาวๆ ไผ่กิมซุงนะคะ ไผ่กิมซุงอยู่นาล่ะ มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ บ่ตักหมดดอก กินบ่หมด แค่นี้ก็สิหมดก่อน กินสองสามเฒ่า แนวกินก็หลายอย่างอยู่ ผู้นั้นเอามาโฮมกัน ผู้นี้เอามาโฮมกัน กินซุมกันหลายคน โอ้ เป็นตาแซ่บ มีสลัดผักพร้อม ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ค่ะ ตอนปลายังคือเก่าเด้อนี่ กินกับหน่อไม้ส้ม มีสลัดผัก มาเด้อจ้า มาเด้อ ไผสิกินนำ เอิ้นกันมา เอิ้นยายแน่ เอิ้นเฮือนข้างๆ นี่แน่ แกงแต่ละเทื่อก็เผื่อกันนี่ล่ะค่ะ ได้มาตื่มกัน กินนำกัน มีแกงผักหวานพร้อมเด้อมื้อนี้ มีแกงดอกผักหวานนำ นี่ ดอกผักหวาน ใส่ปลาแห้ง แกงลาวๆ บ้านๆ เฮานี่ล่ะค่ะ
จนว่านอนสิหลับจั่งมา
มาจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ